ยี่สิบห้า ปีแห่งการดูแล ยี่สิบห้า ปีแห่งความมุ่งมั่น โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ ได้ก้าวเดินเคียงข้างชุมชนด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความปรารถนาดี ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มต้น โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ มุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพ เพื่อมอบการดูแลที่ครอบคลุมและเปี่ยมด้วยคุณภาพให้แก่ทุกคนในชุมชน จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เราเติบโตอย่างมั่นคง ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีที่ทันสมัย และบริการที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีคือรากฐานของความสุขในชีวิต ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา เราได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคน ทั้งในยามเจ็บป่วยและในยามสุขภาพดี เราไม่เพียงมุ่งหวังที่จะรักษา แต่ยังตั้งใจที่จะสร้างคุณค่าแห่งชีวิตและความสุขให้กับทุกครอบครัว ในวันนี้โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ พร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าสู่อนาคต ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และหัวใจที่ไม่เคยหยุดพัฒนา เราขอขอบคุณทุกความไว้วางใจ ทุกความร่วมมือ และทุกกำลังใจ ที่ทำให้โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ ยืนหยัดและเติบโตมาได้จนถึงวันนี้ ยี่สิบห้า ปีแห่งความภาคภูมิใจ และเรายังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในทุกจังหวะชีวิตของคุณ โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ เพราะเราใส่ใจด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียว